คลิปนี้ได้จากซอสที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วเอามาดำน้ำอีกที แน่นอนว่าในอนาคตจะมีการทำใหม่เนาะถ้าหนึ่งตัว YouTube มีการเปลี่ยนอัลกอริทึมใหม่ ก็รบกวนกดติดตามไว้ด้วยละกันจะได้เห็นคลิปเนาะซึ่งคลิปเก่าๆก็หาดูในช anel ของเราได้เลยนะครับ โอเค ก็สวัสดีนะครับ หายไปสักพักกับ Character Profile ที่ไม่ใช่การ re-project เนาะและครั้งนี้ก็ยังเป็นตัวละครใหม่ ในที่สุดก็หาซอสเจอและในวันนี้ก็จะมาถึงประวัติของตัวละครที่เป็นขวัญใจของเพื่อนๆหลายๆคน นักเรียนระดับประธานชมรม สาวน้อยผู้ปิดบังความร้ายกาจเอาไว้ใต้รูปโฉมของสาวน้อยที่แสนเรียบร้อย ซากุระอิ Miyo หากจะพูดถึง Miyo จัง เจ้าตัวก็คือประธานกลุ่มการค้าเสรี มีนโยบายการบริหารสุดเลิศเลอด้วยการจ้องจะยุบชมรมตัวเอง แต่อนิจจาที่นี่คือคีบทอสการกระทำของเธอนั้นมันช่างสูญเปล่าและไร้ประโยชน์ ซึ่งทุกวันนี้กิจกรรมของชมรมของเธอก็ยังคงดำเนินต่อไป Sakurai Miyo หรือจะเรียกน้องว่า Sakurai Miyo เธอเป็นนักเรียนของวิทยาลัยศิลปะไวฮัน คณะอักษรศาสตร์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าเสรีของวิทยาลัยศิลปะไวฮัน Miyo จังเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม มีความสูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร อายุ สิบหก ปี ในปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นปีที่สองของโรงเรียนศิลปะไวฮัน ส่วนชมรมที่สังกัดคือกลุ่มการค้าเสรี ซึ่งเรียกอย่างหนึ่งว่ากลุ่มลักลอบขนของเถื่อนนั่นเอง ตรงนี้ไม่ได้บูลลี่น้องนะ แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ในส่วนผู้ให้เสียงพากย์ นักพากย์ของน้อง Miyo ก็คือคุณฮานะอิวะคานะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในเกมไมไซนั่นเอง ในส่วนบุคลิกของน้อง Miyo น้อง Miyo เป็นเด็กที่มีความเรียบร้อย เหมือนเด็กทั่วไป แต่นั่นเฉพาะตอนที่น้องอยู่ในช่วงปกติของเจ้าตัวแหละนะ นั่นเพราะเวลาเจ้าตัวถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกบางอย่าง มันจะกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลย ในอีกโหมดหนึ่งของน้อง น้องคือสาวน้อยที่มีความดื้อรั้นในแนวทางและทัศนคติของตัวเอง เป็นคนที่จะตอบแทนความชั่วร้ายด้วยวิธีการแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน และด้วยสติปัญญาที่ดีของเธอ มันเลยทำให้ความสุดขั้วของเธอย้อนกลับมาทำลายตัวเธอเอง นั่นก็เพราะจริงๆแล้ว น้อง Miyo อยากจะเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดา แต่เพราะความไม่ธรรมดาและอารมณ์พาไป มันเลยทำให้เกิดองค์กรอย่างกลุ่มการค้าเสรี ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือชมรมเถื่อนที่เป็นคู่ปรับโดยธรรมชาติของกลุ่มหัวหน้าหอพัก และถึงเธอจะย้ำนักย้ำหนาว่าจบงานแล้วจะยุบชมรม แต่จนวันนี้การยุบชมรมก็ยังไม่เกิด เพราะคนกลุ่มกำเนิดก็คือน้อง Miyo นั่นเอง มาปูพื้นเพกันหน่อย วิทยาลัยศิลปะไวฮันได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งกำเนิดศิลปะ แม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่เท่าบิ๊กทรีของกิวทอส แต่ประวัติศาสตร์ของพวกเธอก็พอๆกับทรินิตี้และเกน่าเลยทีเดียว ปัญหามันอยู่ที่ว่านักเรียนของไวฮันจำเป็นที่จะต้องพักในหอพักที่มีการจัดการอย่างเข้มงวด และจะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปในคิวทอสก็คือไวฮันไม่มีชมรมอย่างเป็นทางการ ผลที่ตามมาก็คือชมรมส่วนใหญ่ในนี้คือชมรมเถื่อนทั้งหมด โดยเป็นการรวมตัวกันของผู้ที่มีแนวคิดคล้ายคลึงกัน Miyo จังเป็นหัวหน้ากลุ่มที่เขาเรียกกันว่าหัวหน้ากลุ่มชมรมเถื่อนนั่นแหละ แล้วงานชมรมเถื่อนของเธอนั้นก็อย่างที่เราบอกกันนั่นแหละ โรงเรียนของน้องเป็นห้ามนู่นห้ามนี่ ท้ายสุดคนที่เอาของเหล่านั้นมาก็ยังมีอยู่ดีนั่นแหละนะ สิ่งที่เจ้าตัวชื่นชอบและถือว่าเป็นงานอดิเรกของเธอก็คือการเขียนนิยาย ซึ่งถ้าพูดถึงแนวแล้วก็ประมาณพวกวิลเลียมเชคสเปียร์นั่นแหละ ก็คือแนวโรแมนติกที่มีทั้งโศกนาฏกรรมและสุขนาฏกรรม แต่วิลเลียมเชคสเปียร์ในเวอร์ชันนี้ก็คือวิลเลียมเชคสเปียร์เวอร์ชันคีวทอสโดยสิ่งที่จะขาดไปในบทละครของเธอไม่ได้ก็คือวิถีคนคอน สิ่งที่น้องไม่ชอบก็คือความอึดอัดในวัยฮัน เพราะพวกเธอถูกจำกัดไม่ให้สามารถไปไหนมาไหนได้สะดวก ดังนั้นการเขียนนิยายและบทละครของเธอจึงเป็นสิ่งเดียวที่เจ้าตัวมองว่าเลสที่สุดในเวลานี้แล้ว เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัวน้อง Miyo ข้อแรก น้อง Miyo ถึงจะมีนิสัยขี้อาย แต่ลึกๆแล้วเธอเป็นเด็กที่มีความใจกล้าเกินคาด เพียงแค่ว่ามันหลบในเท่านั้นเอง ซึ่งมันจะออกมาตอนที่ไม่มีใครเห็น แต่ใช่ สเปคเหล่านี้เนี่ย มันสเปคเดียวกับสาว stalker ของคิวทอสเลย ข้อที่สอง ถึงเราจะเห็นว่า Miyo จังเป็นเด็กที่มีบุคลิกเรียบร้อย และก็น่าจะทำตามระเบียบสถาบัน แต่นั่นก็ไม่จริงเลย เพราะเธอมักจะปล่อยตัวตามอารมณ์ ทำให้เผลอไปอยู่ใจกลางปัญหาโดยไม่รู้ตัว และใช่ครับ เธอแค่อยากจะเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดา ซึ่งมันเหมือนใครนะ คนที่ไม่เคยธรรมดาเลย แต่บอกว่าตัวเองเป็นนักเรียนธรรมดา ข้อที่สาม หากพูดถึงความกล้าของเธอแล้ว บทพูดในช่วงฮาโลวีนนั้นทำให้เรารู้ว่าน้องนั้นมีความใจกล้าแบบหลบในจริง นั่นก็คือคำว่า นี่ขนมนะ ช่วยป้อนให้ฉันหน่อยสิ ถ้าคุณปฏิเสธแล้วก็ฉันจะแกล้งคุณนะ รู้ไหม ข้อที่สี่ เซนเซมีคำถามเกี่ยวกับตัวน้อง Miyo หลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือคำถามที่ว่า เออ นี่คุณ Miyo อ้ำไม่ทราบว่าคุณ Miyo ทราบได้อย่างไรว่ากูเดินทางมาทางไหนเหรอ แน่นอนว่าคำตอบนั้นก็คือความเงียบ ข้อที่ห้า Miyo นั้นมีความชื่นชอบในการใช้พิมพ์ดีดในการเขียนนิยายมากกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวไม่เหมือนกับใครบางคนที่ไม่ได้ถนัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่หก งานอดิเรกของ Miyo ก็คือการสะสมเครื่องพิมพ์ดีดด้วย เพราะงั้นเธอมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว แต่ใช่มันใช้เงินเยอะ ข้อที่เจ็ด ในการเขียนนิยาย Miyo จังมักจะเผลอใส่ตัวตนตัวเองลงไปในนิยาย เพื่อให้อินกับเนื้อหามากที่สุด ดังนั้นเธอจึงต้องการอยู่คนเดียวเงียบๆ เพราะกลัวคนอื่นเห็น ข้อที่แปด แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นหัวหน้าชมรม แต่กลับมีความคิดสุดอินดี้ที่อยากจะยุบชมรม และก็อยากยุบบ่อยมาก เรียกได้ว่าอยากยุบเป็นรายวันเลยก็ได้ ตัวน้องเองคิดว่าถ้ายุบชมรมไปแล้ว น้องจะได้กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่เธอไม่เคยยุบสำเร็จสักครั้ง เพราะมันก็ต้องมีของที่เธออยากได้อยู่ทุกครั้งไป แน่นอนว่าการทำกิจกรรมชมรมของเธอนั้นมันได้เงินด้วยนะ ข้อที่เก้า Miyo จังมักจะมีความรู้สึกผิดกับการที่อารมณ์พาไปโดยเฉพาะการกลายเป็นโจทย์กับแก๊งหัวหน้าหอ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีหัวหน้าหอคนไหนนอกจากมิเลียรู้ว่า ตัวจี๊ดที่พวกเธอตามหานั้นก็คือคนที่คุยกันอยู่ตรงหน้านั่นแหละนะ หากจะพูดถึงความสามารถต่างๆของน้อง Miyo แล้ว Miyo จังจะไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องพลังกายหรือความสามารถด้านการต่อสู้ แต่จะไปเน้นหนักด้านการใช้สมองและการวางแผน ความสามารถนี้ของเธอถึงมันจะไม่ได้สูงมากถึงขั้นเจ้าเล่ห์แต่ถือว่าเป็นนักเรียนที่มีความฉลาดเฉลียวและสติปัญญาดีมาก ส่วนทักษะสองกับสามของเธอคือทักษะที่ใช้งานควบคู่กันก็คือการพิมพ์ดีดและการแต่งนิยาย โดยความเร็วในการพิมพ์ดีดของเธอนั้นจัดว่าสูงมาก และมันเอามาใช้ในการปั่นต้นฉบับล้วนๆ ในส่วนอาวุธประจำตัวของน้อง Miyo Miyo จังจะใช้ปืนไรเฟิลเวตเทอรี่ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ตัวปืนนี้เป็นไรเฟิลรุ่นปรับปรุงที่เรียบง่ายขึ้นจากเวตเทอรี่ เอ็ม หนึ่งแปดหกเก้า ที่เป็นอาวุธของสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้สามารถผลิตจำนวนมากได้และประหยัดยิ่งขึ้น เป็นปืนที่ตอกย้ำอีกทีว่าเธอไม่ได้ชอบความรุนแรง เพราะมันแทบจะไม่ถูกน้อง Miyo นำออกมาใช้เลย หากจะพูดถึง Sakurai Miyo เธอผู้นี้ก็คือเด็กสาวขี้อาย ที่เนื้อแท้แล้วคือนักเรียนตัวปัญหาตัวแม่ของสถาบัน นั่นก็เพราะน้อง Miyo นี่แหละก็คือประธานกลุ่มการค้าเสรี หรือก็คือพวกลักลอบเอาของเถื่อนเข้ามาในโรงเรียนนั่นแหละนะ แล้วทำไมการลักลอบของเถื่อนเข้ามาในโรงเรียนนั้นมันถึงได้บูมในวิทยาลัยศิลปะไวฮัน นั่นก็เพราะว่าเหล่านักเรียนเหล่านั้นต่างไม่พอใจในนโยบายและวัฒนธรรมของโรงเรียนที่ห้ามนู่นห้ามนี่จนน่ารำคาญ หากให้ยกตัวอย่างก็มีอยู่มากมายเช่น สีน้ำที่นักเรียนบางคนโปรดปรานแต่กลับถูกห้ามเพียงเพราะว่ามันมีสารเคมีที่ไม่ดีต่อสุขภาพ คาเฟอีนเหรอ ฝันไปเหอะเพราะมันทำลายสมอง หรือแม้กระทั่งไก่ทอดรสเผ็ดก็ไม่อนุญาตด้วย เพราะมันอันตราย เรื่องราวเหล่านี้ทำให้นักเรียนทั้งหลายประกาศชัดว่าตรูจะไม่ทน และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดกลุ่มการค้าเสรีขึ้นมา กลุ่มที่จะหาสารพัดวิธีในการขนของเถื่อนเข้ามาในโรงเรียน ใจกลางของปัญหานั้นก็คือสาวน้อยที่มีชื่อว่า Sakurai Miyo ประธานของกลุ่มการค้าเสรี ที่ไม่ได้อยากเป็นประธานเลย เพียงแค่ว่าอยากได้เงินซื้อพิมพ์ดีดสุดที่รักเฉยๆ แต่อนิจจาเพื่อนนั้นยัดเยียดตำแหน่งประธานให้ เจ้าตัวนั้นรู้สึกผิดไหมกับการกระทำแบบนี้ แน่นอนว่าเจ้าตัวรู้สึกผิดเต็มๆ ยิ่งอยู่ต่อหน้าหัวหน้าหอที่ทำสีหน้ากังวลและมาพูดกับเธอว่าช่วงนี้กลุ่มการค้าเสรีลักลอบเอาของนู้นของนี้มาอีกแล้ว แถมยังมาปลอบใจเธออีกนะว่าขอโทษนะที่เอาเรื่องหนักใจมาระบายกับ Miyo จัง ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ซึ่งในใจของสาวน้อยตรงหน้านั้นก็คงอยากจะบอกว่าขอโทษด้วยค่ะ ตัวการที่สร้างปัญหาก็อยู่ตรงหน้าคุณนั่นแหละค่ะ เรื่องนี้ก็ใช่ว่าเจ้าตัวจะไม่รู้ตัว แต่พอเกิดอาการมาเนียขึ้นมาแล้ว มันทำให้เผลอตัวเผยใจมีทุกที และนี่ก็คือต้นตอของปัญหาของสาวน้อยที่ไม่สามารถควบคุมความปรารถนาของตัวเองได้ แล้วก็นำพาตัวเองไปอยู่ใจกลางของปัญหาทุกที เรื่องราวของเธอและกลุ่มการค้าเสรีธุรกิจส่งของเถื่อนยังคงดำเนินต่อไป ส่วน Miyo จังจะได้ยุบชมรมไหมหรือเธอจะโดนผู้คุมหอลากไปตีก้นหรือเปล่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปล่ะนะโอเคสำหรับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับน้อง Miyo ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับและก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ